โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีเอ่อข่าวข่าวหลุดนะคืออย่างนี้เท้าความนิดนึงนะสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ก็ Community manager ของเกม Raid Shadow Legends ซึ่งเป็นคนยูเครนนะครับซิริล่าเนี่ย ไปให้สัมภาษณ์ในบทความอย่าเรียกว่าบทความเลยเอ่อเป็นคลิปนะครับของ ยูทูบเบอร์รัสเซียเอ่อรัสเซียคนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ ความเป็นไปของเกม Raid นะครับ ใน ปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้านะ วันนี้จริงๆข่าวผมแชร์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ถ้าใครใครดูไลฟ์ก็น่าจะได้ดูไปแล้ว แต่มา recap นิดนึงแล้วกันด้วยความรวดเร็วนะครับสำหรับคนที่พลาดไลฟ์ไปว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตามเลขเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ หนึ่ง นะครับ มีแผนจะเพิ่มคอนเทนต์ End Game พี วี พี ทั้งแบบใหม่และระดับความยากใหม่นะครับ ระดับความยากใหม่ก็คือคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วนะ ผมพูดถึงคอนเทนต์อะไรครับ พี วี อี ที่มีอยู่แล้ว ผมพูดถึง Faction War ผมพูดถึง Dungeon ผมพูดถึง Doom Tower อาจจะเป็นอะไรก็ได้ใน สาม อย่างนี้ รวมไปถึงแคมเปญด้วยนะครับ ที่จะมีระดับความยากใหม่ และคอนเทนต์ End Game พี วี อี แบบใหม่ มีคำว่า End Game ก็แปลว่าสำหรับผู้เล่นทั่วไป คอนเทนต์นี้เข้าก็ยังไม่มีผลกระทบกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลอะไรมากนะ ไปที่ข้อ สอง ครับผม ข้อนี้อาจจะต้องเปิด หน้า Tavern ให้ดูนิดนึงนะครับ ข้อสองเนี่ยจะพยายามปรับลดเวลานะครับที่คนใช้ในหน้า Tavern นะครับ แวะมาซื้อของแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะทิ้งหินเขียวไว้ให้ดูเป็นขวัญตานิดนึง ในหน้า Tavern เนี่ยทำไมมันถึงช้าทำไมมันถึงบอกว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะอัพเลเวลอะไรสักอย่างเนี่ยผมสาธิตให้ดูนะ ผมสมมุติ ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ไม่คุ้ม เอ่อ อ่ะ สมมุติผมจะอัพเลเวลเจ้า Diabolist เนี่ยให้เป็นเลเวลเต็มใช่ไหมผมต้องกดยาเข้าไปนะครับ แต่ว่าช่องให้การกดยามีแค่ หก ช่องนะ มีแค่ หก ช่องทำให้ผมต้องกดมากกว่า หนึ่ง ครั้ง และทุกครั้งที่ผมกดเกิดอะไรขึ้นครับ Diabolist ดีใจ หมุนรอบตัวเอง หนึ่ง รอบ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมานะครับเอ่อลองจินตนาการว่าวันหนึ่งคุณต้องทำเรื่องนี้มากกว่า สิบ รอบมากกว่า ร้อย รอบ หลายคนบอกใครจะไปทำแบบนั้น บอกได้เลยครับว่ามีคนที่ต้องทำแบบนั้นบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Champion Training เข้า Clan versus Clan เข้า เราใช้เวลาอยู่กับ Tavern เยอะมาก เพราะฉะนั้นเรื่องที่กำลังพูดถึงในข้อ สอง จริงๆ คือการตัดแอนิเมชัน เอ่อ cut พวกเอ่อเวลาที่ไม่มีประโยชน์ที่ไร้สาระไร้สาระตรงนี้ออกไปหมดเลย แล้วก็อาจจะมีฟังก์ชันสำเร็จรูป หลายคนถ้าเคยเล่นเกมแนวนี้เกมอื่นมานะครับ อาจจะมีฟังก์ชันที่เรามีตัว สาม ดาวเลเวลเต็มอยู่แล้ว มีปุ่มอัตโนมัติให้เลือกใช้ไก่เป็นอาหารอัตโนมัติ อัพ rank ได้เลยแบบเราไม่ต้องมานั่งคลิกเองนะครับ แล้วก็ปรับการ scroll นะให้มัน smooth ขึ้น การที่อัพเสร็จแล้วไม่เด้งขึ้นไปข้างบน หลาย ๆ อย่างใน Tavern และนี้อยู่ใน priority หลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาเร็วกว่าข้ออื่น ๆ ลำดับการเรียงเลขเนี่ยไม่ได้มีผลต่อเอ่อลำดับที่จะเข้ามานะครับ เป็นลำดับคำถามที่เขาโดนเฉยๆนะครับ ข้อ สาม ครับ Battle Pass จะกลับมาฟังอีกทีนะครับ Battle Pass จะกลับมาก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมายความว่าก่อนสิ้นปีนี้ แต่กลไกจะเป็นแตกต่างไปจากครั้งแรก ถ้าใครมีโอกาสได้ซื้อ Battle Pass ครั้งแรก หรือว่ามีดูคลิปย้อนหลังจากใน channel ผม หรือ channel ต่างๆ จะเห็นว่าของรางวัลมันเยอะ แล้วราคามันเป็น range ประมาณไหน แต่ว่าด้วยความที่มันเอามาขายแล้วแพ็คอื่นมันขายไม่ออก ผมพูดตรงๆเลยแล้วกัน Battle Pass จะกลับมาแต่รูปแบบจะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นแบบจบเดือนต่อเดือนหรือจบซีซั่นต่อซีซั่นแล้วมีอันใหม่ต่อทันที คิดสภาพง่ายๆ สมมุติว่ามี ร้อย เลเวล เลเวลที่ไม่ใช่เลขศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ พวกนี้ก็จะเป็นของรางวัลปกติที่เหมือนกันทุกเหมือนกันทุกซีซั่นแล้วก็รางวัลที่เป็นเลขศูนย์สมมุตินะครับก็จะเป็นรางวัลพิเศษอาจจะเป็นตัวละครอาจจะเป็นอวตารอาจจะเป็นของเซตต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนไปต้องซื้อหลาย ๆ ครั้ง จบซีซั่นหนึ่งซื้อครั้งหนึ่งแต่นะครับจะไม่ต้องรออันต่อไปแล้ว ถ้ามันเอานี้มาเมื่อไหร่ปุ๊บจบ ก็จะมี Battle Pass เหมือนเดิมของซีซั่นหน้ารอให้เราซื้อได้ทันทีนะครับข้อ สี่ ไม่มีแผนการทำตัวนับ Mercy ในเกมนะครับหมายถึงเวลาคุณเปิดหินเนี่ยนะจะไม่นับ Mercy ให้มีช่วงหนึ่งที่มีคนทำโปรแกรมนับ Mercy อัตโนมัติออกมา แต่ว่าเกมแบนโปรแกรมนั้นไป แล้วก็บอกว่าจะเอาโปรแกรมของตัวเองเข้าไปนะครับเหมือนกับทุกครั้งที่เราเปิดตัวละครครบ สิบห้า ก้อนการันตีตัวทองครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนการันตีตัวทองอะไรพวกนี้ เกมบอกว่าจะเอาเข้ามาแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าไม่อยู่ในแผนไปแล้วซะงั้นนะครับก็นับมือกันต่อไปนะครับใครที่เปิดหินทองได้ตัวทองปุ๊บหินฟ้าได้ตัวทองหินม่วงได้ตัวทองก็เริ่มนับกันใหม่เลยว่าเอ๊ะมันเท่าไหร่แล้วกันแน่นะครับข้อต่อไปครับข้อ ห้า ตัวละคร Fragment ต่อจากกอมล็อกจะเข้าทันทีนะครับ เอ่อคนที่ยังไม่เริ่มจริงจังนะรีบได้แล้วเพราะว่าตัวต่อๆไปก็นะครับอยู่ใน list ที่กำลังจะเข้ามา ตอนนี้เนี่ยคนที่เร็วที่สุดในโลกผมย้ำอีกทีนะครับ คนที่เร็วที่สุดในโลกกอมล็อกสกายไฮเนี่ยเขาจะมีอยู่ที่ แปดสิบแปด Fragment ขออนุญาตพูดถึงเฉพาะ Legendary เพราะว่า Epic น่าจะมีกันครบค่อนข้างเยอะสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานพอสมควร Legendary คนที่มีเยอะสุดตอนนี้ Fragment ของกอมล็อกคือ แปดสิบแปด ผมตามหลังอยู่ สอง วันก็มีอยู่ แปดสิบสอง เพราะฉะนั้นหมายความว่า Rotation หน้า Doom Tower เข้าปุ๊บ ไม่เกิน สี่ วันนะครับ คนจะได้กอมล็อกทันทีทำให้ มันจะไม่มีอะไรทำนะครับ ตอนนี้แพเรียมคิดเผื่อตรงนี้มาแล้ว แล้วเตรียมนะ introduce champion ใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวแจกใน Doom Tower ให้เราได้ดูกันเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครยังไม่ได้เริ่มรีบทำได้เลยนะครับ ทั้งตัว Epic และ Legendary เพราะหลาย ๆ ตัวดีมาก ๆ นะครับ ตัวที่ หก ครับผมสำหรับข้อที่ หก ตัวละครที่ตีตาม Max เอช พี จะมีคอนเทนต์ใหม่ ที่มีหน้าที่ในการใช้ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าตัวละครที่ตีตาม Max เอช พี ที่ใช้ลดลงเรื่อย ๆ จากการที่เกมมัน nerf ตัวละครแบบเบา ๆ โดยการบอกว่าห้ามตีเกินความแรงเท่านี้นะ ต่อบอส dungeon บอส Doom Tower ต่างๆ ในชั้นที่สูงๆนะครับในคอนเทนต์ใหม่ที่อยู่ในข้อหนึ่งเนี่ยแน่นอนก็จะมีที่ให้ตัวพวกนี้กลับมาใช้งานได้มากขึ้นทำให้ตัวอย่าง Septimus Royal Guard หรือแม้กระทั่งโคฮาร์ดดูมีประโยชน์มากขึ้น หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ Patch Buff Nerf ตัวละครจะเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิประมาณช่วงปลายปลายกันยาต้นตุลานะครับ ส่วนตัวผมเองยังไม่ได้รับรับ list ตัวละครมาว่ามีตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่การันตีแล้วอยู่ในข้อ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้อ แปด ครับสำหรับคนที่ Great Hall เต็มแล้วนะครับ Great Hall เต็มแล้วนะฮะ ก็จะ ไม่มีอะไรมารองรับคุณนะครับ เพราะว่าเกมบอกว่าตอนนี้นะครับ คนที่ Great Hall เต็มแล้วทั้งเกมมีอยู่ประมาณ ห้าร้อยสิบแปด คนนะครับ เนื่องด้วยว่าคลิปนั้นมาประมาณ สอง วัน ตอนนี้อาจจะมีไป ห้าร้อยสิบเก้า หรือ ห้าร้อยยี่สิบ คนทั้งเกมนะครับ ถ้าใครที่ Great Hall เต็มแล้วก็ดินยินดีด้วยครับ คุณคือหนึ่งในผู้เล่น ห้าร้อยสิบเก้า คน ห้าร้อยสิบแปด คนนะครับ ที่ Great Hall เต็มในเกม แต่ก็เสียใจด้วย ไม่มีอะไรมารองรับคุณณปัจจุบันนี้นะครับ รอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ Great Hall นะครับ เอ่อข้อ เก้า ครับ เพิ่มขนาดช่อง Inbox จาก สามร้อย เป็น สี่ร้อย นะครับนะ Inbox ก็คือช่องรางวัลรับของตรงนี้นะครับ ปกติมี สามร้อย ช่อง ถ้าเต็มเกิน สามร้อย เอ่ออันที่ สามร้อยเอ็ด จะไปทับอันแรกแล้วทำให้ของชิ้นแรกที่อยู่ในคลังหายไปแบบไม่มีร่องรอยนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น สามร้อยสำหรับคนที่ชอบฟาร์มของแล้วไม่ให้มันเด้งเข้ามาใน Inbox ก็จะ ฟาร์มพอกหางหมูเพิ่มเข้าไปได้เยอะขึ้นนะครับ ก็นะ ประมาณนั้นข้อ สิบ ครับ เป้าหมายหลักของช่วงนี้คือฟังก์ชัน clan พัฒนา clan ครับเอ่อในหลาย ๆ aspect แน่นอนว่า Clan vs Clan ก็เป็นอย่างหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ยังมีอย่างอื่นที่จะตามมาในปีนี้ อีกหลายอย่างต้องมารอดูกันข้อ สิบสอง Pix New อยู่ใน list Rebalance และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการ buff นะครับ สิบสาม จะไม่มี Clan Boss ระดับใหม่ Ultra Nightmare จะเป็นระดับสุดท้าย แต่จะมี Boss Hydra เข้ามาในเกม ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่คนทั้ง clan ต้องช่วยกันลงสำหรับใครที่ยังพลาดเรื่อง Boss Hydra ไปก็เป็นสิ่งที่เกมพยายามจะเอาเข้ามาในเกมตั้งแต่ประมาณปลายปี สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ แต่ว่านะมีปัญหาเรื่องเอ่อเวลานิดนึงเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าภายในปีนี้เราจะได้เห็นบอส Hydra กันว่ามันทำงานยังไงแล้วก็นะครับเอ่อต้องใช้ตัวละครประเภทไหนสู้เนาะข้อ สิบสี่ ครับ clan พี วี พี หรือว่า Clan War ต่างๆเนี่ย กับ Hydra Boss นะจะเป็นคอนเทนต์ใหญ่คอนเทนต์ต่อไปนะครับเราพูดถึงคอนเทนต์ใหญ่เราพูดถึง Doom Tower เราพูดถึง Faction War ที่มันเคยผ่านมาสองคอนเทนต์นี้ถ้าจะเข้ามาก็จะเป็นคอนเทนต์ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่านะ patch ตัวเลขก็จะเปลี่ยนจาก สี่ กว่าๆกลายเป็น ห้า แหละผมเชื่อว่านะครับข้อ สิบห้า นะครับ ไม่มีแผนเพิ่มฟังก์ชัน Multi Battle เป็น Unlimit นะครับ Multi Battle ก็คือคนที่ซื้อ Raid Pass วันหนึ่งมีร้อยครั้ง คนที่ไม่ซื้อวันหนึ่งมี สามสิบ ครั้งนะครับ ผมต้องย้ำว่าเมื่อก่อนราคามันคือครึ่งหนึ่งของราคาตอนนี้ แต่ว่า สิทธิประโยชน์เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบ Unlimit แต่ว่าจะเพิ่มนะของกำนัลให้สำหรับคนที่ซื้อ Raid Pass แล้วกันนะสำหรับข้อ สิบห้า ข้อ สิบหก ครับผม ไม่มีแผนเอา ฟังก์ชัน speed คูณ สี่ เวลาลง dungeon หรือคอนเทนต์ต่างๆเข้ามาในเกม แต่จะมีอีเวนต์พิเศษฟังดีๆนะครับ ข้อ สิบหก คือข้อที่น่าจะสำคัญที่สุดใน ยี่สิบเอ็ด ข้อเลย มีอีเวนต์พิเศษที่จะสามารถให้คุณเลือกใช้พลังงานเป็นเท่าตัว อย่างเช่นถ้าผมลง dungeon อย่างมังกร ยี่สิบ ใช้พลังงานครั้งละ สิบหก หน่วย ผมสามารถมีตัวเลือกใช้พลังงาน สามสิบสอง หน่วย ลงครั้งเดียวแล้วได้ของ สอง ชิ้นได้ แล้วมันจะต่างยังไงกับมีฟังก์ชัน speed คูณ สี่ ต่างกันตรงที่ถ้า win rate คุณไม่ร้อยถ้าคุณพลาดครั้งหนึ่งจากปกติถ้าคุณพลาดแล้วเสียพลังงาน สิบหก ในมังกร ยี่สิบ คุณเสียทันที สามสิบสอง แล้วไม่ได้ของเลยนะครับเออตอนแรกจะเอาลองมาเป็นอีเวนต์ก่อนแล้วถ้ามัน work ก็จะ implement เข้ามาในเกมกลายเป็นฟังก์ชันปกติก็ต้องมารอลุ้นกันไปว่ามันจะ work ไหมแล้วมันจะได้มาเป็นฟังก์ชันในเกมไหมข้อ สิบเจ็ด จะมีการพัฒนาตลาดนะครับตลาดในที่นี้หมายถึงหน้า Market ซึ่งผมเว้นหินเขียวไว้เมื่อกี้ก็จะบอกว่าในตลาดเนี่ยสิ่งที่เราสามารถซื้อได้ก็คือหินเขียว หินฟ้านะครับหินฟ้าเดือนละไม่เกิน ห้า ก้อนต่อ หนึ่ง ไอ ดี และ ชุดทั่วไป drop สุ่มดาวได้ทั้งหมดนะครับ ไปจนถึง ห้า ดาวทอง ไม่มีโอกาสได้ของ หก ดาวจากตลาดเลย ก็จะมีการพัฒนาตรงนี้นะครับ เพิ่มรางวัลเออเพิ่มของที่เข้ามาขายเข้าไป แล้วไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่พัฒนาตลาดที่มีอยู่แล้ว เนื่องด้วยการที่มันจะพัฒนาฟังก์ชัน clan นะครับ อาจจะมีตลาด clan เข้ามา ซึ่งใช้ currency อื่นในเกม อาจจะมาจาก Clan War อาจจะมาจาก Hydra Boss อะไรก็แล้วแต่ เอาไปแลกของในนั้น แต่ในตลาดปกติที่ผมอยู่ตอนนี้ใน market เนี่ย การันตีว่าจะไม่มีหินทองและ Void Shard นะครับ ก็คือหินม่วงเข้ามาขาย ข้อ สิบเก้า มีโอกาสปรับ drop rate ของ Material ใน Faction War นะครับ ผมขออภัยนะ ผมพิมพ์เป็น Doom Tower ไว้จริงๆ คือ Material Material ใน Faction War นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า Faction War ตอนนี้นะครับ ของที่ใช้ craft เนี่ยนะแต่ละชั้น drop ไม่เหมือนกันนะครับ มันเกิดความไม่ balance เกิดขึ้นนะครับนะ drop Legendary Epic อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้เวลาเราเอามา craft จริงๆเนี่ย Material ที่เราขาดนะครับ กลายเป็น Epic ไม่ใช่ Legendary เทียบจำนวนนะครับ ตอนนี้ผมมีไอ้ Material Epic อยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น แปลว่า craft ได้อีก สี่สิบเจ็ด ชิ้น แต่ผมมี Material Legendary อยู่ ห้าพัน แปลว่า craft ได้ประมาณร้อยกว่ากว่าชิ้น ไม่ balance กันนะครับ และ drop rate มันก็ยังนิ่งอยู่แบบนี้นะ อาจจะมีการ tweak drop rate ปรับ drop rate สักนิดนึง ให้มัน balance กันมากขึ้นนะครับ กลับมาดูข้อ ยี่สิบ กันบ้างนะครับ ยี่สิบ จะมีการพัฒนาฟังก์ชัน clan ทำให้คนอยากอยู่ใน clan เดิม หรืออยากสร้างไปด้วยกันมากขึ้นนะครับ เช่นมี achievement ให้เก็บร่วมกันต่อ clan และนะครับพอทำได้แล้วจะได้ทรัพยากรพิเศษ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าทรัพยากรพิเศษคืออะไร อาจจะเป็น material ในการ craft ชุดชนิดใหม่ อาจจะเป็นเครื่องประดับเซตใหม่ อาจจะเป็นทรัพยากรเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหินสมุดหรือนะครับอาจจะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในที่อื่นอย่าง glyph อะไรแบบนี้ก็ได้นะต้องรอดูกันว่ามันจะ work ไหมเพราะช่วงนี้ต้องยอมรับว่าการโดด clan เกิดขึ้นจริงและเกิดขึ้นบ่อยมาก ข้อ ยี่สิบเอ็ด clan พี วี พี Clan War หรืออะไรก็ตามที่เกมนี้จะตั้งชื่อนะครับ จะไม่เข้าก่อนปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนนะครับ คือภายในสิ้นปีเราไม่มีโอกาสลุ้นได้เล่น Clan War แน่นอนนะครับ กลับไปย้อนไปดูข้อ สอง ข้อ ห้า ข้อ เก้า และข้อ สิบหก จะเข้าเร็วสุดนะครับ ส่วนคอนเทนต์ใหญ่ที่เข้าต่อจากนี้น่าจะเป็น Hydra Clan Boss หวังว่าจะนะครับได้สาระกันไปอย่างครบถ้วนนะคิดเห็นยังไงกับข้อต่างๆที่จะได้เข้ามาเป็นคอนเทนต์ในเกมต่อจากนี้ก็นะ คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกัน แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe channel กันด้วยจะเป็นประโยชน์กับผมมาก กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ